ครับสวัสดีครับบันทึกณวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเรียนขออนุญาตนะครับมาวันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ หรือเป็นการบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับ พระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพ ถ้าหากจะให้คาดเดาคงคาดเดาไม่ถูกนะฮะว่า พระเกจิคณาจารย์ที่จะบอกกล่าวเล่าถึงในครั้งนี้เป็นท่านใดองค์ใดนะครับ เพราะเห็นแต่รูปอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่ถ้าจะบอกว่านะครับพระเกจิคณาจารย์องค์นี้หรือพระเถรานุเถระองค์นี้นะครับ เป็นอดีตอธิบดีสงฆ์นะครับหรือเป็น สมเด็จท่านเจ้าพระคุณนะครับสมเด็จท่านเจ้าพระคุณเจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ก็อาจจะคาดเดาได้ถูกต้องหรือคาดเดาได้ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าพระเกจิคณาจารย์ ในเส้นสายวงวานว่านเครือของวัดสุทัศน์เทพวรารามองค์นี้คือ นะครับ พระวิสุทธาธิบดีนะครับในสมัยนั้นครั้งนั้นนะฮะต่อมานะครับต่อมาก็ได้เลื่อน สมณศักดิ์ชั้นยศนะฮะได้รับรับพระราชทาน นะครับเป็นสมเด็จพระราชคณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ วีระ พัทธจารี นะครับถือว่าเรื่องราวของท่านเป็นมหากาพย์ที่เป็นสตอรี่ นะครับที่เป็น เรื่องราวใหญ่โตนะครับที่ไปมีความสัมพันธ์นะครับเกี่ยวข้องกับ บุคคลนะครับบุคคลที่เราก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ นะครับ สิทธิกรบุญฉิมนะฮะก็ถือว่า ล่วงลับไปอีก นะฮะทั้งสองท่านนะครับล่วงลับไปแล้วนะครับ สมเด็จพระวิสุทธาธิบดีนะฮะสมณศักดิ์นยศชั้นนั้นสมัยนั้นนะฮะ นะฮะก็ถือว่าเป็น พระเถรานุเถระที่ทรงเมตตามีความเมตตานะครับ นะฮะแต่ก็จะให้มีเรื่องราวนะครับได้บอกกล่าวเป็นมหากาพย์กันก็เพราะว่านะฮะเพราะเหตุที่ว่านะครับ นะครับ มันมีเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะก็มีระดับนายพลชั้นยศนายพลนะฮะ ไปขอปัจจุปัจจัยท่านนะครับถึงสามสิบล้าน นะฮะก็เรื่องราวนี้ก็ทราบกันโดยโดยทั่วไปท่านไม่มีจะให้นะฮะท่านบอกไม่มีจะให้ นะครับเพราะเงินนี้เป็นเงินของศรัทธาประชาชนที่มาบูชาวัตถุมงคลท่านเป็นเพียงแต่ประธานที่ปรึกษานะครับถ้าอยากจะได้เงินจำนวนนี้ นะครับก็ต้องไปที่ สิทธิกรบุญฉิม นะครับ นะฮะก็เรื่องราวก็จะประมาณนั้นนะฮะก็เลยกลายเป็นมหากาพย์เรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับ แต่พระองค์ท่านต้องบอกอย่างนี้นะฮะนะฮะเมื่อเสร็จสิ้นพ้นคดีความในการสืบสวนไต่สวนแล้วก็ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นยศนะฮะชั้นสมเด็จพระราชาคณะ นะครับดังที่กล่าวแล้วนะฮะขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะเพราะพระองค์ท่านนี่เป็นผู้ที่มีความเมตตานะครับเป็นผู้มีความเมตตาและเป็นผู้ที่ ทรง ปริญญาธรรมสูงนะฮะเก้าประโยคนะฮะแต่เดิมทีท่านเนี่ยนะฮะ อยู่วัดเทพธิดารามซึ่งเป็นวัดที่ใกล้ชิดติดกับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะฮะแล้วสมเด็จพระพุทธ ธรรมวงศาจารย์หรือสมเด็จพระพุทธจารย์เสงี่ยม นะครับจันทสิรินะครับได้อาราธนิมนต์ให้ท่านมาปรับปรุงทางเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์ทางด้านปริยธรรมนะฮะท่านจึงได้มาอยู่ประจำนะครับอยู่จำพรรษาที่ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะฮะก็เพื่อทำคุณประโยชน์นะครับ ทางด้านการศึกษาของภิกษุสามเณรและกุลบุตรกุลธิดาก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มในการก่อสร้างหรือการก่อตั้งนะครับโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะฮะก็ถือว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยก็มีสตอรี่ถ้าหากจะบอกกล่าวเล่าถึงไปแล้วเนี่ยนะฮะ นะครับก็ถือว่ามี เป็นปูชนียบุคคลหนึ่งท่านหนึ่งนะฮะหากไม่มีเรื่องราวที่ด่างพร้อยนะฮะที่มาจากบุคคลอื่นที่มีความโลภนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า นายพลท่านนั้นนะยังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลามันผ่านมาเนิ่นนานนานมาแล้วนะฮะในในครั้งนี้นะครับผมก็จึงได้หยิบยกวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลที่เป็นมงคลวัตถุที่ระลึกเมื่อครั้งที่ท่านได้เลื่อน นะครับได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระวิสุทธาธิบดีนะครับเป็นพระวิสุทธาธิบดีในเมื่อปีพุทธศักราช นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สามสิบห้านะครับถือว่าเป็น นะครับของดีราคาถูกในยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะเป็นพระเนื้อผงเป็นพระพิมพ์ นะครับก็จะประกอบด้วยนะฮะพิมพ์สม พิมพ์พระ พระชัยวัฒน์ก็ได้จะบอกบอกพระกิ่งก็ไม่ได้มีไฟซิ่งขนาดใหญ่เป็นพระชัยวัฒน์ นะครับพระชัยวัฒน์เนื้อผงลอยลอยองค์นะครับ นะครับ พระพุทธชินราชนะครับพระพุทธโสธรนะครับ นะครับแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่ออกให้เช่าบูชาในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ องค์ละยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกแล้วก็เป็นของฟรีก็มีในโลกนะครับเพราะเมื่อเวลาที่ท่านใดไปท่านไปกิจนิมนต์นะฮะก็มักจะนำไปแจกนะครับ นำไปแจกนะครับผมก็ยังเคยได้รับมาจากมือพระองค์ท่านอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ระลึกนึกถึงกันนะฮะก็ยังให้ได้หลงเหลืออยู่นะครับก็พอประมาณแค่นี้นะสมัยก่อน นะครับ นะฮะผมก็เก็บไว้เยอะนะครับเก็บไว้เยอะตอนหลังก็ไม่ทราบว่าไปกระจุกรวมตัวกันอยู่ที่ไหนแหละนะครับ นะครับก็ถือว่านี่เป็นหน่อเนื้อเชื้อสาย นะครับศัพท์วิชาในศาสตร์ของวัดสุทัศน์เทวราราม นะฮะวัตถุมงคลของท่านก็ไม่ใช่มีเฉพาะเท่านี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะเท่านี้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านสร้างพระกิ่งนะครับสร้างพระกิ่งเอาไว้ สร้างสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์อย่างพระกิ่งจักรพรรดินะครับพระกิ่งจักรพรรดิพระกิ่งมังกรทองนะครับพระกิ่งอวโลกิเตศวรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญรุ่นแรกนะฮะซึ่งเป็นภูมิเป็นพิมพ์คล้ายเหรียญพุ่มข้าวบินนะครับพุ่มข้าวบิน นะครับก็เราคงจะนะครับเราคงจะ นำมากล่าวถึงเพราะว่าผมนะครับผมตัดตอนทอน เรื่องราวมาก่อนเพราะถือว่านะครับ เป็นช็อตสั้นๆนะครับเป็นช็อตสั้นๆ นะครับเป็นช็อตสั้นๆนะครับ เพื่อให้ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะครับ ศึกษาวัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ให้ได้เห็นนะสมัยก่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าอยู่คณะห้าหรือยังไงนะ นะครับสมัยก่อนที่ก่อนที่ท่านจะขึ้นสมเด็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ในตำหนักสมเด็จเนี่ยท่านอยู่คณะห้านะครับ ผมก็แวะเวียนพิมพ์ไปหาอยู่วัดสุทัศน์อยู่บ่อยครั้งในสมัยก่อนสมัยนั้นนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่นะครับ เป็นของดีราคาถูกนะครับก็ตามสายวัดสุทัศน์นะฮะก็ถือว่าเป็น ให้ได้เล่นหาเก็บสัมผัสกันนะฮะปัจจุบันนี้ก็คงน่าจะลงไปอยู่ในเขี่ยกองประคองชีพกันแล้วนะครับเพราะไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลที่จัดสร้างใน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 องค์ท่านนะฮะในพระวิสุทธาธิบดีหรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยฮะวีระพัทธจารีเนี่ยฮะ นะครับสร้างเอาไว้หลายรุ่นนะหลายรุ่นนะครับแต่ในสนามส่วนกลางโดยทั่วไปเราก็มักจะไม่ได้พบเห็น นะครับจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันไม่ค่อยได้พบเห็นเจอเจอนะฮะเพราะยังไม่ได้มีกระแสความศรัทธานิยมนะครับเพราะไม่มีความกระแสศรัทธานิยม นะครับคือยังไม่เป็นที่นิยมเล่นก็อย่างนั้นนะฮะก็ยังไม่มีการแลกเปลี่ยนก็จะเล่นกันเฉพาะในกลุ่มของสายศิษย์ วัดสุทัศน์เทวรารามโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนะครับ ที่วันนี้ผมยกนำเรื่องของนะครับพระวิสุทธาธิบดีนะครับขึ้นมากล่าวขานเล่าถึงเนี่ยนะฮะเพราะว่าผมจะมีช็อตของนะครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์สมเด็จพระพุทธจารย์นะครับสมเด็จพระพุทธจารย์เสงี่ยม จันทสิรินะครับ จะหยิบยกเรื่องราวของนะครับพระธรรมวงศาจารย์ก็ได้นะฮะเพราะในสมัยนั้นนะยุคนั้นนะนะฮะก่อนที่ท่านจะได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นยศสถาปนาขึ้นเป็นชั้นสมเด็จเนี่ยนะฮะเราก็จะเรียกกันอยู่ว่าเป็นท่านเป็นพระธรรมชั้นธรรมพระธรรมวงศาจารย์นะครับก็เราจะคุ้นเคยกันอยู่ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อ ไขของวัดสุทัศน์เทพวรารามที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลเอาไว้ ให้ได้พอนะครับให้ได้พอรวบรวมมาเก็บ ประวัติทำหนังสือได้นะครับ นะครับวันนี้เราก็น่าเสียดายนะฮะ พระเถรานุเถระนะครับที่มีวัดปฏิบัติดีได้ยกได้รับการยกย่องนะฮะเป็นคนดีศรีสยามนะครับก็ นะครับก็ไปมีเรื่องนะฮะก็อย่างที่ที่ทราบกันอยู่ นะครับพอทางวัดจัดสร้างมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องเรื่องสตางค์เนี่ยนะเรื่องสตางค์เนี่ย นะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครนะครับใครๆก็อยากได้เห็นว่าทำวัตถุมงคลสร้างวัตถุมงคลแล้วมันมีเงินเยอะนะครับมีเงินเยอะนะครับอย่างของ สิทธิกรบุญฉิมเนี่ยทำ นะครับทำกิ่งมหาจักรพรรดิสมัยก่อนรุ่นเก่าดังมาก นะครับดังมากแล้วมีการโปรโมทมีการนู่นการนี่นะฮะแล้วพอมีคนออกมาแฉนะครับออกมาแฉนะฮะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ มีมูลค่ามากถึง สี่พันสองร้อย ล้านเท่านั้นแหละความแต่ความศรัทธานิยมนะฮะ ก็ลองไป สืบดูข้อมูลเก่าๆน่าจะมีหลงเหลือ นะครับว่าโดนใส่สีตีไข่กันยังไงนะฮะนะครับสุดท้ายนะครับคนก็ตายไปแล้วนะครับสุดท้ายคนก็ตายไปแล้วคนที่อยู่ก็ถือความอัปยศอดสูกันต่อไปนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เพราะมันมีเรื่องราวที่ไปไขว้รวมกับผลประโยชน์พอผลประโยชน์ไม่ลงตัว นะผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะมึงได้กูไม่ได้มันก็จะมีปัญหาเช่นนี้นะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบจะเจอเรื่องราวอะไรนะก็ให้ได้ติดตามกัน นะครับก็ถือว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวของพวกเรานะครับผมก็ไม่ยาม นะครับไม่อยากที่จะเอาเรื่องที่ไกลตัวนะครับเอาเรื่องที่เราสัมผัสจับต้องกันได้นะฮะมาทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับเพื่อประดับสติปัญญานะครับก็ถือว่านะครับ เป็นการหยิบยกนะครับเป็นการหยิบยกขึ้นมานำเสนอนะฮะ นะครับเป็นการเจาะเวลาหาอดีตก็ได้นะครับเพราะเวลาผ่านมาถึงสามสิบเอ็ดปีกว่าๆนะฮะก็เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นนะครับเรื่องเก่าเล่าประวัติศาสตร์นะครับ นะครับให้เราได้มองมองเห็นเจต เจตนาคติทัศนคติของผู้คนนะครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ